เราตั้งใจอธิษฐานจิตปลูกต้นเบญจทรัพย์กันนะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พร้อมใจกัน
ได้พร้อมใจกัน
ปลูกต้นเบญจทรัพย์
ปลูกต้นเบญจทรัพย์
สำหรับเดินธรรมยาตรา
สำหรับเดินธรรมยาตรา
อนุสรณ์สถาน
อนุสรณ์สถาน
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
ด้วยบุญนั้น
ด้วยบุญนั้น
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์
เป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง
เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง
ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
มีอายุไขที่ยืนยาว
มีอายุขัยยืนยาว
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกลาย
บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกลาย
ให้สามารถขจัดมารร้าย
ให้สามารถขจัดมารร้าย
ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์
ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์
วิบากกรรมวิบากมาร
วิบากกรรมวิบากมาร
ให้มาลายหายสูญ
ให้มาลายหายสูญ
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ที่สุดแห่งลาภ
ที่สุดแห่งราภ
ยศ
ยศ
สรรเสริญ
สรรเสริญ
สุข
สุข
และมรรคผลนิพพาน
และมรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พล่อง
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
บังเกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ
บังเกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ
ธรรมันใด
ธรรมอันใด
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุน
พีระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
จดจันทโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
และคุณยายอาจารย์
และคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ท่านได้บรรลุ
ท่านได้บรรลุ
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ให้ได้สร้างบารมี
ให้ได้สร้างบารมี
ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์
ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์
ไปทุกภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโห ตุ